เบิ่งในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดคราวนี้เป็นเรื่องข่าวที่น่าสนใจครับเขาบอกว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับนี่เขาบอกว่าเสพยาจนหลอนยาเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
จับเด็กสิบสองเป็นโตประกันพร้อมกับเป็นการเขาบอกว่าชิงรถสองแถวที่เขาใช้เฮ็ดมาหากินนี่แหละครับคุณผู้ชมเอาไปเบิ่งรายละเอียดกันครับทางตำรวจอุดรธานีครับนำตัวผู้ต้องหาจับเด็กหญิงสิบสองปีครับเป็นโตประกันพร้อมชิงรถสองแถวแผนประกอบคำรับสารภาพยอมรับว่าเสพสารเสพติดครับติดจนหลอนกลัวคนที่จะขับรถตามมาสีขาเพิ่นและกะทำร้ายจึงก่อเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
โอ้ยตาย้าน ค่ะ โอ้
ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพลตำรวจตรีสุวรรณเฉียวหน้าวินทวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพร้อมพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันผล นะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีและพันตำรวจโทมานิตแก้วเจริญรองผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอุดรธานีสาขาย่อยห่วงอาห้วยหลวงรวมการแถลงข่าวการจับกลุ่มนายวิทยวัฒน์พ้นเขตหรือว่านายเบิร์ดนะครับอายุสามสิบปีชาวจังหวัดหนองบัวลำพูผู้ต้องหาคดีชิงทรัพย์รถโดยสารประจำทางพร้อมพาอาพร้อมพาโตนะครับเหตุแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
โดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาค่ะในช่วงของบ่ายสามครึ่งเกิดเหตุคนร้ายจี้ชิงรถสองแถวจับเด็กน้อยค่ะอายุสิบสองปีกับสิบเจ็ดปีพร้อมกับคนขับรถเป็นตัวประกันซึ่งเด็กก็ได้มีการต่อรองค่ะให้เงินแทนการปล่อยตัวซึ่งผู้ต้องหาต้องยอมปล่อยทั้งสามคน และก็ได้ขับรถสองแถวหลบหนีไปเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บ้านโน่นปอแดงตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองอุดรธานีหลังรับแจ้งเหตุนะคะทางตำรวจเพิ่นได้ออกติดตามสืบสวนหาคนร้ายพบรถสองแถวค่ะจอดอยู่ที่ทงหน้าข้างวัดบ้านน้องอ่อน้อยตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซ้อซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ถึงห้า กิโลค่ะและก็ได้มีการหลบหนีนะคะไปในเขตของอำเภอกุดจับ แล้วก็เอาเงินที่ชิงทรัพย์มาได้นี่ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ก่อนสิเข้าไปนอนรีสอร์ทซึ่งเจ้าของรีสอร์ทเพิ่นก็ได้ติดตามข่าวตามโซเชียลต่างๆนี่แหละค่ะแล้วก็เห็นคนร้ายแล้วก็มาพักที่นี่เพิ่นก็ได้มอบมีการเว้าแล้วก็กล่อมนะคะให้ผู้ต้องหานี่ไปมอบตัวซาเพิ่นว่าจังซั่น
แม่นครับทางด้านของนางอุดมพรครับที่เป็นเจ้าของรถโดยสารสองแถวเพิ่นก็บอกว่านะครับรู้สึกดีใจที่ตำรวจเฮ็ดงานและก็สามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ตนเนี่ยขับรถมาเกือบเศร้าปีบ่เคยที่เจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้มาก่อนเพิ่นว่าแนวนี้นะครับจากนี้เองก็ต้องเฮ็ดหน้าที่เฮ็ดงานขับรถรับจ้างโดยสารแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแนวใดก็ตามครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเพิ่นได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ก่อเหตุนี่มีหมายจับอยู่ในคดีข้างเก่าอยู่สองหมายก็คือคดียักยอกทรัพย์ในจังหวัดชัยภูมิและคดีลักทรัพย์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเบื้องต้นเองครับทางตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาชิงทรัพย์กักขังหน่วงเหนี่ยวและก็อาจจะถือข้อหาอนาจารร่วมนำต้องสอบปากคำดูเจตนากันอีกเทื่อนึงนะครับส่วนข้อหายาเสพติดเนี่ย อ่ารอผลยืนยันจากทางโรงพยาบาลอีกเทื่อนึง แต่จากการตรวจปัสสาวะพบว่ามีผลเป็นบวกนั่นเองนะครับ